หวางเหม่ยเหลียรเป็นโรคสมองพิการแต่กำเนิด และนอกจากนี้เธอยังมีปัญหาเรื่องการเคลื่อนไหวและยังพูดไม่ได้ด้วย แต่เธอก็ไม่ย่อท้อ มุ่งมั่นเรียนจนจบปริญญาเอกสาขาศิลปศาสตร์จาก UCLA มหาวิทยาลัยชื่อดังของอเมริกา ที่ไต้หวันที่เป็นบ้านเกิดของเธอจะมีการจัดแสดงภาพเขียนของเธอบ่อย ขณะเดียวกันเธอถูกเชิญให้ไปบรรยายด้วยการเขียนตามสถานที่ต่างๆเป็นประจำ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คน มีครั้งหนึ่งนักเรียนคนหนึ่งถามเธอว่า คุณอยู่ในสภาพนี้มาตั้งแต่เกิด คุณไม่รู้สึกน้อยใจหรือ คุณมองตัวเองอย่างไร คำถามนี้สร้างความตกตะลึงแก่ที่ประชุม เพราะเป็นคำถามที่ตรงเกินไปและอาจจะกระทบจิตใจของเธอ แต่เธอกลับดูเป็นปกติแล้วเขียนข้อความกลับมาว่า ฉันมองตัวเองอย่างไรหรือ เธอก็บรรยายเป็นข้อๆว่า ข้อ 1 ฉันน่ารักมาก ข้อ 2 ขาฉันเรียวยาวสวยดี ข้อ 3 พ่อแม่รักฉันมาก ข้อ 4 พระเจ้าประทานความรักแก่ฉัน ข้อ 5 ฉันวาดภาพได้ ฉันแต่งหนังสือได้ ข้อ 6 ฉันมีแมวที่น่ารัก แล้วเธอก็สรุปด้วยข้อความว่า ฉันมองแต่สิ่งที่ฉันมี ไม่ได้มองสิ่งที่ฉันขาด ทันทีที่เธอเขียนประโยคสุดท้าย ผู้คนก็ตบมือสนั่นทั้งห้องประชุมด้วยความประทับใจในตัวเธอ